ผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ ก็คือผลนะครับของเฮาที่เฮาเกิดมาตั้งแต่น้อยจนใหญ่ ตอนเฮาเป็นเด็กน้อย หรือเฮาเกิดใหม่ๆ เนี่ย เฮาบ่ทันรู้จักพระเจ้านะครับ เฮาก็ได้รับการเรียนรู้ การอด การกิน การมี การหยังหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างที่เข้ามา นั่นเป็นการฝึก พระเจ้ากำลังฝึกเฮานะครับ ว่ามาฮอดมื้อนี้เฮามารู้จักพระเจ้า พระเจ้าบอกว่าให้เฮานำผลเหล่านั้นออกมาใช้ ผลที่มันดีออกมาใช้ และพระเจ้าก็ให้ผลนะครับ ของพระองค์ ผลของพระวิญญาณนั้นให้กับเฮาพี่น้อง ให้กับพี่น้องนะครับ เพื่อพี่น้องจะได้นะครับนำไปใช้นะครับ เอเมนนะครับ อยู่ในพระธรรมนะครับ กาลาเทียนะครับ บทที่ 5 ข้อที่ 16 ถึง 25 ครับ เมื่อเจอแล้วนะครับ เราจะอ่านพร้อมๆ กันเนาะนะครับ
บทที่ 5 ข้อ
ข้อที่ 16 ถึงข้อที่ 25 ผลวันนี้นะครับน้อง สาระสำคัญมากนะ ทุกอย่างที่ผมนำมาแบ่งปันให้กับพี่น้องนะครับ พี่น้องสามารถที่จะเอาไปประยุกต์ใช้ได้เลยนะ เอเมนนะครับ ก่อนที่เราจะอ่านพระคัมภีร์เรามาร่วมใจกันอธิษฐานก่อนเนาะครับ เอเมน ฮาเลลูยา สาธุการแด่พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด พระบิดาเจ้าข้า ในเช้าวันนี้ขอพระเจ้าเจิมข้าพระองค์ผู้แบ่งปันผู้สื่อสารพระธรรมของพระองค์ พระเจ้าเกี่ยวกับเรื่องผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ เพื่อเราจะนำผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นมาประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตของเรา เพื่อเรานั้นจะป้องกันวิญญาณชั่วร้ายที่มันป้วนเปี้ยนอยู่ใกล้ๆ กับเรา เพื่อเราจะนำผลของพระวิญญาณนั้นมาทำให้เรานั้นเป็นผู้ชอบธรรม เป็นผู้บริสุทธิ์ เพื่อเรานั้นจะเข้าเฝ้าพระเจ้า เพื่อเราทั้งหลายนั้นจะยืนอยู่ต่อหน้าบัลลังก์ของพระองค์ เพื่อเราทั้งหลายนั้นจะเข้าใกล้ชิดพระเจ้าได้ พระบิดาเจ้าข้า ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรพี่น้องของข้าพระองค์ที่กำลังรับฟังรับชมอยู่ทางบ้านและชมผ่านช่องยูทูบ ทางช่องอินสตาแกรม ทางไลน์ และทางเฟซบุ๊ก ทางเพจด้วยพระเจ้าข้า และที่อยู่ในห้องประชุมแห่งนี้ ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาเปิดหูเปิดตาเปิดใจพี่น้องของข้าพระองค์ทั้งหลาย เพื่อจะเข้าใจความหมายอันล้ำลึก เข้าใจผลของพระวิญญาณด้วยพระเจ้าข้า อธิษฐานกราบทูลขอการทรงนำการอวยพรในเช้าวันนี้ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนนะครับ